โอเคครับผมวันนี้ก็ขอกล่าวสวัสดีกันทุกคนนะผมก็กลับมาพบกับเดิมกับ DVG Channel ผมแล้วกับเกม Minecraft มันมีชื่อว่า Scooby Doo and the Daisy Bell Curses ในนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ยไม่ต้องสนใจผมก็ปิดเลยนะครับ ก็อยู่กันใน chapter ที่ 4 นะครับ วันนี้ก็เราจะมาจับผีเดซี่เบลนะครับว่าเดซี่เบลเนี่ยคือใครกันแน่นะครับ ก็ เฮนรี่แมคคอยอยู่ตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนนะครับเมื่อ part ที่แล้วนะครับ chapter 3นะครับที่ วิ่งหนีเดซี่เบลมาแบบจ้าละหวั่นนะครับ เมื่อกี้นะครับผมเฟรดนะครับผมไป พบผ้า ที่ขาดครับที่คล้ายกับชุดของเป็นสีชุดของเฮนรี่แม็กคอยนะครับ ก็ไม่รู้ว่านั่นอาจจะเป็นเฮนรี่แม็กคอยก็ได้เนาะไม่รู้ว่าใครนะครับ ก็เพิ่งคิดนะครับ อันนี้ก็เป็นรถของเรานะครับ Mystery Machine นะครับ ก็อยู่กับเหล่าตัวละครตัวเดิมนะครับ ใครอยู่ตรงนั้นอะเวลมาเวลมาเข้ามาเดี๋ยวนี้ เวลมาแกเข้าไปแกออกไปทำอะไรบนนั้นเนี่ยแกออกไปทำอะไร ขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย ขึ้นมา ขึ้นมา เวลมาเวลมา รีบๆเข้ามารีบเข้ามาเลย รีบเข้ามารีบเข้ามา เฮ้ยจะดีเหรอ รู้แล้ว ทำอย่างนี้ไว้เลย แล้วก็ตอกตรง ออกแล้วก็ผลักเบลมาเข้าไปแล้วก็กั้น เรียบร้อย ครับ ก็อยู่กับตัวละครเดิมนะครับนั่นก็คือเบลมาดิงคลีนะครับผม เดฟนี่เบรกนะครับ แล้วก็ เฟรดเฮ้ยเฟรดอยู่ไหนวะ แล้วครับแล้วก็ เฟรดนะครับผมแล้วก็สกูบี้ดูนะครับสกูบี้ดูนะครับผม อันนี้ก็เบลมาเวลมาเวลมาแกผลักสกูบี้เข้าไปในนั้นแล้วเบลมา แกผลักสกูบี้ดูเข้าไปในโต๊ะแล้วนะเมื่อกี้ นะครับ ก็อยู่ในหมู่บ้านเดิมนะครับผมเพิ่มเติมด้วยที่แบบว่า มีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ว่าเพิ่มเติมอะไรหรือเปล่าเนาะเพราะว่าชาวบ้านเขาต้องการนะครับเบลมาแกออกไปจากนั้นก่อนได้ไหม ครับ ก็แล้วก็ตัวละครสุดท้ายนะครับผมแช็กกี้โรเจอร์นะครับ ซึ่งเป็นสตีฟนั่นเองเนาะเพราะว่า ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ได้ลง mod สกูบี้ดูเนาะ อันนี้ก็เป็นพวกนาข้าวอะไรเนาะ ก็รูปปั้นก็ตัวเดิมนะครับผมรูปปั้นตัวเดิมเนาะรูปปั้นไม้นะครับ อ่ะต่อเลยกันเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ นี่ครับ The Mystery Machine นะครับ วัยรุ่นแก๊งนี้จะมาได้เมื่อมีคนขอร้องหรือโทรติดต่ออะไรอย่างนี้นะครับ ทุกคนลองเดานะครับว่าใครคือ ผีเดซี่เบลนะครับ เดี๋ยวเราจะมารอดูกันนะครับ ก็ไม่รู้ว่าใครคือผีเดซี่เบลเนาะ ไม่รู้ว่าใครคือผีเดซี่เบลนะครับ ก็มาลุ้นมาเดากันได้นะครับโอ้ย เผลอไปเหยียบนาข้าวโทษทีเดี๋ยวทำใหม่ให้ โทษทีทำใหม่ให้นี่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  นะครับ ไปเหยียบไปเหยียบนาเขาขอโทษนะครับ <laughs> โทษทีครับ ก็ประมาณก็จะเป็นแมปประมาณเนี้ยเนาะ นะครับ ก็จะเป็นแมปประมาณเนี้ย ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวจะมาดูตอนกลางคืนครับว่าเดซี่เบลเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาเป็นตอนกลางคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ ทุกคนก็เตรียมตัวเข้าบ้านแล้วนะครับ เพราะว่ากลัวว่าจะมีผีเดซี่เบลมานะครับ เฮนรี่อยู่ตรงนี้เนาะ นะครับผมก็วันนี้เราก็จะมาจับผีเดซี่เบลกันนะครับ มารอกันเลย มาแล้วครับผมผู้ชมครับเสียงเพลงเดี๋ยวอะไรขนาดนี้ โอ้ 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 อย่าเข้ามาอย่ามา ไม่เจอเหยียบนาเขาอีกแล้วครับ โอ้ มาแล้ว
Daisy, give me your answer.
ไป
I'm half crazy, all for the love of you.
เราเจอกันตอนเช้านะครับ
It would be a stylish marriage.
เจอกันตอนเช้านะครับคุณผู้ชม
I can't afford a carriage,
โอ้ยจ้าละวันเลยเมื่อกี้
but you look sweet.
โอเคครับ เมื่อเช้านะเมื่อกี้นะผมวิ่งหนีกับสกู๊ป
Daisy, Daisy, give me your answer.
มาแบบจ้าวัน นะครับ
I'm half crazy, all for the love of you.
เราจะ มาทำ สิ่งที่ผมกับส กูบี้ดูทำไปเมื่อคืนนะครับนั่นก็คือ
It would be a stylish marriage.
ทำนา ให้เขาพัง ก็
I can't afford a carriage,
จะว่านาเป็น ตำนานอาจจะเป็นจริงนะครับ
but you look sweet upon the seat of a bicycle built for
ตอนนี้นะครับผมชาวบ้านก็กำลังทำการ โหวตอยู่นะครับกำลังทำการโหวตอยู่ว่าใครกัน แน่เป็นผีเดซี่เบลนะครับ เดี๋ยวคืนนี้นะครับ เราจะมาดูกันนะครับ
Daisy, Daisy, give me your answer
ว่าเดซี่เบลคือใครนะผมก็ โอเค ก็ตอนนี้เมื่อคืนเฮนรี่ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอยนะครับ
I'm half crazy, all for the love of you.
ก็โอเค เจอกันตอนกลางคืนนะครับ เดี๋ยวทำกับ ดักก่อนละกันเพราะว่าเฟ รดจะพาทำกับดักนะครับ
It would be a stylish marriage.
โอเคครับ เจอกันตอนเช้านะครับ
I love
โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำกับดักแล้วนะครับ โอเค
It would be a stylish marriage.
เจอกันตอนกลางคืนนะครับ ตอนกลางคืนแล้วนะครับคุณผู้ชมเรามาจับกันเลย คุณผู้ชมมันมาแล้ว
Daisy, Daisy, give me your answer.
โอเคสกู ป เราจะวิ่งไปตรง กับดักไปเลย
I'm half crazy.
โอเคครับผู้ชมครับเราจับผีเดซี่เบลได้แล้วนะครับ ว่ามาดูกันนะครับว่าเดซี่เบลเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราเจอกันตอนเช้านะครับ เอาละทุกคนเราจับผีเดซี่เบลได้แล้ว ออกมาดูกันเลย มาดูกันนะครับว่าเดซี่เบลคือใครนะครับ โอเคถอดหน้ากาก อะใครอะเฮ้ยใครเป็นนะเมื่อกี้ อ้าวเฮนรี่แม็กคอย ทุกคน ในที่สุดเราก็ไขปริศนาได้แล้วว่าเดซี่เบลผีเดซี่เบลคือใครที่แท้ก็คือ ผีเดซี่เบลตัวจริงของผีเดซี่เบลก็คือ เฮนรี่แม็กคอยนั่นเองนะครับ เป็นไงล่ะเดฟนี่ ทุกโอเคครับ ตอนนี้ทุกคนได้รู้แล้วนะครับ ว่าตอนนี้ผีเดซี่เบลก็คือ เฮนรี่แม็กคอยนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องทำการ ชดเชยที่ทำกับนาเขาพังเมื่อกี้นะครับ ที่วิ่งหนีกับสกูบี้ดูครับตอนหลอกล่อผีเนาะ คุณลุงคนนั้นก็รู้สึกเจ้าของนาก็รู้สึกสบายใจแล้วครับที่ไม่มีผีเดซี่เบลมาทำให้เขากลัวอีก เพราะว่าเมื่อ คุณลุงคนนั้นได้เล่าให้ฟังอีกนะครับ ว่าเมื่อวันก่อนเดซี่เบลเคยมาทำให้หมู่บ้านแถวนี้พัง อะไรเนาะพินาศอย่างเงี้ยเนาะ นั่นแหละครับก็ นี่แหละครับ นี่ลุงเบนดูเลย หลานลุงนี่แหละเป็นคนบงการเรื่องนี้ นี่เลยลุงเบน นี่ครับโอเคครับก็จับได้แล้วเนาะจับผีเดซี่เบลได้แล้วนะครับ ก็โอเค ก็มีประมาณนี้นะผมก็โอเคครับ ก็ ใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ผมก็โอเคกับผู้ดูผมก็โอเคครับผมกดไลค์กดคอมเมนต์แล้วก็ไลค์ด้วยนะครับ